โรคติดต่อร้ายแรงแพร่ระบาดอย่างกระทันหันบนเครื่องบิน แต่พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินไม่รู้เรื่องเลย เธอคิดว่าผู้ชายหัวล้านแค่ปวดท้องเพราะอาหารเป็นพิษ และกำลังจะหาหยูกยาระบาย ให้เขากิน อย่างไรก็ตามหมอเฮาสังเกตเห็นได้อย่างชาญฉลาด ว่าชายหัวล้านมีไข้ร่วมด้วย และมีอาการคอแข็งเป็นภาวะแทรกซ้อน มีแนวโน้มว่าจะเป็นการติดเชื้อ เยื่อหุ้มสมองอักเสบจากแบคทีเรีย ที่แพร่กระจายผ่านทางระบบทางเดินหายใจ เป็นโรคติดเชื้อที่ร้ายแรง มีอัตราการเสียชีวิตและภาวะแทรกซ้อนสูงมาก เมื่อเกิดการระบาดบนเครื่องบิน จะทำให้เกิดการติดเชื้อข้ามกัน ผู้โดยสาร สองร้อย คนในห้องโดยสาร ตั้งแต่เริ่มมีอาการจนกระทั่งเสียชีวิต ใช้เวลาเพียงแค่สอง ชั่วโมง เมื่อได้เห็นผู้โดยสารคนอื่นๆบนเครื่องบิน เริ่มมีอาการแบบเดียวกัน เขาต้องการหยุดยั้งการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว จึงรีบสั่งให้ผู้โดยสารที่ยังไม่มีอาการ ย้ายไปที่ห้องโดยสารชั้นหนึ่ง ผู้โดยสารที่มีอาการ จะถูกกักตัวและรักษาในห้องโดยสารธรรมดา เนื่องจากยาที่สำรองไว้บนเครื่องบินมีจำกัดมาก ยังไม่ทันที่เขาจะคิด แผนการรักษาที่เฉพาะเจาะจงได้ ลิซ่าเพื่อนร่วมงานของเขาก็มีอาการติดเชื้อปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน เมื่อเห็นสถานการณ์เริ่มรุนแรงขึ้น เขารีบหยิบเข็มฉีดยาออกมาทันที ปักเข็มแทงเข้าไปที่หลังเอวของชายหัวโล้น เขาทำการ เจาะไขสันหลังของชายคนนั้นทันที เพื่อตรวจสอบว่าเขาติดเชื้อ เยื่อหุ้มสมองอักเสบจากแบคทีเรียหรือไม่ อย่างไรก็ตามหลังจากน้ำไขสันหลังของชายหัวโล้นไหลไปตามเข็มฉีดยาเข้าไปในถ้วยชา เขาพบว่าน้ำไขสันหลังของชายหัวล้านใส ไม่มีร่องรอยของการติดเชื้อ ซึ่งหมายความว่าชายหัวล้านไม่ได้เป็น เยื่อหุ้มสมองอักเสบจากแบคทีเรีย เขาจึงตระหนักได้ว่าเมื่อผู้โดยสารคนอื่นๆเห็นชายหัวล้านอาเจียน สมองเครียดมากเกินไป เลยเกิดปฏิกิริยาทางประสาทหลัว จึงทำให้เกิดอาการแทรกซ้อนเหมือนติดเชื้อ เมื่อรู้ว่าชายหัวล้านไม่ได้ติดเชื้อโรคติดต่อใดๆ ผู้โดยสารคนอื่นๆก็โล่งใจทันที หลังจากนั้นอาการของพวกเขาก็ดีขึ้น แต่ในตอนนั้นเองไอ้หัวล้านก็เริ่มชักกระตุกอย่างควบคุมไม่ได้ เหมือนพวกอันธพาลสมัยก่อนที่เสพยาเกินขนาด เบ้าตากระตุกตลอดเวลา เขาสงสัยว่ายาเสพติดน่าจะซึมเข้าสู่ร่างกายของไอ้หัวล้าน เรื่องนี้ทำให้เขาตัวร้อนจัด ชักเกร็งและมีอาการอื่นๆอีกมากมาย ตอนนี้ถ้าอยากจะช่วยชีวิตเจ้าหัวล้านนี้ได้ ก็มีทางเดียวคือต้องผ่าตัด เอาแป้งออกจากตัวเขา จากนั้นเขาก็ใช้เทปพันสายไฟ ยึดใบมีดกับดินสอเข้าด้วยกัน ทำเป็นมีดผ่าตัดแบบง่ายๆ แล้วบอกผู้โดยสารให้จับแขนขาของชายหัวล้านไว้ เอาแอลกอฮอล์ล้างแผลมาใช้เป็นยาสลบ ให้ชายหัวล้านดื่มหมดในรวดเดียว แต่ทันทีที่ผมเปิดเสื้อของชายหัวล้าน เตรียมจะผ่าท้องเขา เอาแป้งสาลีออกมา เขาสังเกตเห็นโดยบังเอิญว่า แค่พวกเขากุมแขนขาของชายหัวล้านไว้ เขาจะสงบลง แต่เมื่อปล่อย เขาก็จะเริ่มเจ็บปวด ดิ้นรนเหมือนลา อาการแบบนี้เหมือนโรคการบีบอัดหรือเปล่านะ เขาคิดแบบนั้น จึงรีบสั่งให้คนไปเอา ปรากฏว่าในกระเป๋ามีใบเสร็จการดำน้ำลึกเมื่อครึ่งชั่วโมงก่อน ปรากฏว่าไอ้หัวล้านนั่นก่อนขึ้นเครื่อง เพิ่งดำน้ำเสร็จ รอจนเครื่องบินขึ้นไปถึงระดับความสูง แปดพั เมตร ความดันที่ร่างกายเขาต้องรับจาก สามแสน พอลดลงอย่างรวดเร็วเหลือ เจ็ดหมื่น พอความแตกต่างของความดันมหาศาลทำให้ไนโตรเจนในเลือดของเขากลายเป็นฟองอากาศ เส้นเลือดอุดตัน นั่นจึงเป็นสาเหตุของอาการป่วยต่างๆ หลังจากที่เฮาวินิจฉัยหาสาเหตุได้ เขาก็รีบขอให้กัปตันลดระดับความสูงลง จากนั้นก็ให้ชายหัวล้านคนนั้นได้สูดออกซิเจน ดึงเขากลับมาจากยมบาลได้ทัน นั่นแหละ น้องสาวคนนี้นอนไม่หลับมาครึ่งเดือนแล้ว กำลังจะหลับตาลง ก็ถูกคุณหมอปลุกด้วยคีมหนีบ ทันใดนั้นฮันนาก็เริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้และมีเลือดออกมาก ทำให้คุณหมอตกใจรีบให้เธอทำการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ ถึงแม้ว่าฮันนาจะเจ็บปวดจนดิ้นไปมา คุณหมอก็ยังยืนกรานไม่ให้เธอใช้ยาฉีดแก้ปวด คือต้องการใช้ความเจ็บปวด กระตุ้นให้เธอรู้สึกตัว เพื่อหาสาเหตุของอาการนอนไม่หลับของฮันนา ไม่นึกเลยว่าเลือดกำเดา จะพุ่งออกมา เมื่อเห็นแบบนี้ คุณหมอก็วินิจฉัยทันที ว่าฮันนาน่าจะการนอนไม่หลับเรื้อรังนำไปสู่การลดลงของความดันในกะโหลกศีรษะ นั่นจึงเป็นสาเหตุของอาการเลือดออกทางทวารหนักและเลือดกำเดาไหล ใครจะไปคิดว่าอาการใหม่ของฮันนา จะล้มล้างการวินิจฉัยของพวกเขาอีกครั้ง เมื่อพวกเขาพบว่าบริเวณหน้าท้องของฮันนา มีรอยฟกช้ำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้น พวกเขาก็รู้ทันที ว่านี่คืออาการของภาวะเลือดออกในช่องท้อง และในขณะที่หมอเฮากำลังปวดหัว กับเรื่องนี้อยู่ ผู้ช่วยของเขาก็นำข่าวร้ายมาให้อีกหนึ่งเรื่อง ทันทีที่ได้ยิน เฮาก็ตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เพราะถ้าพวกเขาหาสาเหตุที่แท้จริงไม่เจอ ภายในสามวัน ถึงแม้ว่าฮันนาจะได้รับการผ่าตัดปลูกถ่ายตับสำเร็จ ตับใหม่ ก็จะ ล้มเหลวเฉียบพลัน จนนำไปสู่การเสียชีวิต เมื่อเพื่อนสนิทของฮันนารู้ถึงสถานการณ์ เธอก็ยืนกรานขอให้แพทย์ทำการตรวจสอบความเข้ากันได้ของเนื้อเยื่อระหว่างเธอกับฮันนา เนื่องจากหมู่เลือดของทั้งสองคนเข้ากันได้ เพื่อนสนิทของเธอจึงเหมาะสมกับเงื่อนไขการบริจาคตับให้ฮันนา เธอไม่สนใจความเสี่ยงจากการผ่าตัด ยืนกรานที่จะบริจาคตับครึ่งหนึ่งของเธอให้กับฮันนา อย่างไรก็ตามทันทีที่เฮาและทีมงานใช้ตับของเพื่อนสนิท เพื่อทำการผ่าตัดปลูกถ่ายตับให้ฮันนาสำเร็จ สาเหตุของอาการป่วยของฮันนาก็ยังไม่ถูกค้นพบ เมื่อเห็นว่าเวลาสามวัน ผ่านมาครึ่งทางแล้ว เฮาจึงตัดสินใจอย่างกล้าหาญ เขาสั่งให้หยุดยาทั้งหมดของฮันนา พยายามกำจัดปัจจัยภายนอกทั้งหมด เพื่อให้สาเหตุที่แท้จริงปรากฏออกมาเอง แน่นอน เมื่อโรงพยาบาลหยุดยาทุกชนิดของฮันนา เฮาสังเกตเห็นทันที ว่าผลตรวจเม็ดเลือดขาวของฮันนา ไม่ตรงกับอาการทั่วไปหลังผ่าตัด จากประสบการณ์ทางคลินิกของเขา หลังการปลูกถ่ายตับ เนื่องจากระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ จำนวนเม็ดเลือดขาว มักจะต่ำกว่าปกติ แต่จำนวนเม็ดเลือดขาวของฮันนา กลับอยู่ในระดับปกติ ซึ่งหมายความว่าจำนวนเม็ดเลือดขาวในร่างกายของฮันนาสูง เห็นได้ชัดว่าเธอติดเชื้อเฉียบพลัน และโรคติดเชื้อเฉียบพลันชนิดนี้สามารถทำให้เม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้นผิดปกติ โดยทั่วไปมักติดต่อผ่านหมัด ไวรัสไข้กลับเป็นซ้ำ ไข้ที่เป็นเป็นหายหายติดต่อได้ รู้ก่อนหน้านี้ว่าก่อนที่ฮันนาจะป่วย เธอได้ซื้อลูกสุนัขมาจากที่อื่น เฮารีบตรงไปที่ข้างเตียงของฮันนา ยกแขนของเธอขึ้น และพลิกไปพลิกมา แน่นอนว่าใต้รักแร้ของเธอ พบซีสขนาดเท่าไข่ไก่ เฮาใช้เข็มฉีดยา ดูดหนองจากซีส เขาตรวจวินิจฉัยได้ทันที ว่าฮันนาเป็นกาฬโรค หรือที่รู้จักกันทั่วไปว่าโรคระบาด นี่เป็นโรคติดต่อร้ายแรงที่มีอัตราการเสียชีวิตสูงมาก เขารีบรายงานไปยังศูนย์ควบคุมและป้องกันโรค และขอให้ทุกคนที่สัมผัสใกล้ชิด ไปฉีดวัคซีน อย่างไรก็ตามแพทย์คนอื่นๆ กลับงงงวย กาฬโรคจะติดต่อผ่านสุนัขได้อย่างไร หมัดที่ติดเชื้อกาฬโรคอาศัยอยู่บนสุนัข หลังจากสัมผัสกับคนก็ติดเชื้อได้ง่าย และผู้ป่วยกาฬโรคบางราย จะมีอาการนอนไม่หลับ มีเลือดออกใน อวัยวะหลายอย่างล้มเหลว เป็นต้น หลังจากนั้น หมอเฮาก็รีบตัดสินใจเลือกวิธีการรักษา และแย่งฮานาคืนมาจากยมทูตโดยตรง พาเธอกลับมา แม่นยำไม่มีที่ติ น่ากลัวจัง โอ้โห เฮ้อเฮ้อ พอรู้ว่าเด็กคนนี้มี ไอ คิว สูงถึง สามร้อยแปดสิบ คุณหมอก็รีบหยิบที่คีบผ่าตัด แทงเข้าไปในรูมูกของเด็ก หลังจากคุยเขี่ยข้างใน ก็ดึง เอฟ บี ออกมา เฮาตกใจทันที ต่อไปดูแลลูกให้ดีๆ นะ ถ้าสิ่งนี้เข้าไปติดหลอดลม ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะ แต่ยังไม่ทันที่เฮาจะเก็บแฟ้มประวัติคนไข้ เด็กน้อยก็ถูกพี่ชาย อุ้มมาโรงพยาบาลอีกครั้ง เฮาถือที่หนีบห้ามเลือด แคะขี้มูกในรูจมูก แล้วดึงออกมาได้เป็นนักดับเพลิงตัวเล็ก ทำให้พี่ชายของเด็กคนนั้นตกใจแทบตาย เลยสัญญากับเฮาทันที ว่าจะไม่ยอมให้น้องยัดของเล่นเล็กๆเข้าไปในรูจมูกอีก ใครจะไปคิดว่าเช้าวันรุ่งขึ้น เด็กคนนั้นจะถูกพี่ชายอุ้มมา มาหาเฮาตรงเวลาเพื่อรายงาน ฉันไม่ให้มันเล่นของเล่นชิ้นเล็กแล้ว มันก็เลยยัดของที่ใหญ่กว่าเข้าไป อย่าขยับ ไม่งั้นฉันจะหักดั้งจมูกนาย เด็กได้ยินดังนั้น ก็กลัวจนตัวแข็งทื่อทันที เขาจึงรีบฉวยโอกาสยัดที่หนีบห้ามเลือด เข้าไปในรูจมูกของมัน โครมเสียงดังสนั่น รถดับเพลิงอีกคันแล่นออกไป พี่ชายของเด็กคนนั้นเห็นพอดี พี่ อย่าไปสนใจมันเลยครับ เด็กคนนี้มันเพี้ยนเพี้ยน หน่อย ส่วนเฮามองไปที่ เฟซบุ๊ก บนถาดอาหาร นักดับเพลิงและรถดับเพลิง เขาจำเด็กคนนั้นได้ทันทีว่าเป็นอัจฉริยะ คือไอ้เด็กนี่มันไม่โง่หรอก มันฉลาดกว่านายอีก อะไรนะ แต่เฮาก็ไม่ได้อธิบายอะไรกับเขา กลับไปที่ตู้ แล้วหยิบหลอดดูดแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา จากนั้นคลิกกดสวิตช์ บอกให้มันเงยหัวขึ้น แบบนี้จะได้ผลเหรอ เงยหัวมันขึ้น เมื่อเฮาสอดท่อดูดแม่เหล็กไฟฟ้า เข้าไปในรูจมูกของเด็ก ก็ได้ยินเพียงเสียงปุ๊ตุ๊กตาแมวถูกดูดออกมา ตอนนี้พี่ชายของเด็กก็เข้าใจแล้ว ปรากฏว่าเจ้าตัวเล็กซุกซนคนนี้เผลอยัดแมวเข้าไปในรูจมูก และเพื่อช่วยเหลือ แมวตัวโปรดของเขา หนูน้อยก็เลยเอาทั้งรถดับเพลิง นักดับเพลิงและ เอฟ บี ไอ เข้าไปในรูมูกเพื่อทำภารกิจกู้ภัยของเล่นครั้งใหญ่ ใครจะไปคิดได้ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ยังพาตัวเองเข้าโรงพยาบาลอีก เด็กซนคนนี้ทำผิดแล้ว เด็กๆอย่าทำตามนะ